อ่ะไม่รู้ว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าเวลาเราคันตาเนี่ยนะฮะบางคนบอกว่าใช้ cotton bud เนี่ยมันใหญ่ไปส่วนใหญ่นะคนโบราณเขามักจะใช้เส้นผมใช่ไหมแหย่ๆเข้าไปแยงๆแบบนี้เพื่อให้มันหายคันแล้วปรากฏว่าสาวคนนี้ฟินกับการคันตาแหย่เส้นผมเข้าไปหลายคนถามว่าไอ้ตอนแหย่ๆเข้าไปยังไงเพราะว่าสาวออกมาโอ้โหมันยาวจนฟินฟินแล้วก็ส่งเสียงออกมาแบบนี้ครับ
ค่ะ
จำมิดค่ะ
อื
อะไรอะไรจำมิดคืออะไรอ่ะ
<laughs> มันฟินจริงๆ
มันคงจะเสียวเหรอ
เออมันคงจะแบบสบายอ่ะเออรู้สึกแบบคือถ้าเวลาเราคันส่วนไหนบริเวณผิวหนังอะถ้าได้เกามันจะ
อ๋อเหรอ
จำมิดค่ะ
รู้สึกฟินนิดหนึ่งนะ
โอ้เหรอ
เอออันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชมฮะตอนแรกเนี่ยเราดูปุ๊บเอ้ยยังเข้าใจเลยว่าเอ๊ะขนตามันยาวแล้วมันทิ่มเข้าไปในตาหรือเปล่าแต่พอไปอ่านคอมเมนต์ดูเสร็จปุ๊บทุกคนพูดไปในทิศทางเดียวกันก็คือตั้งใจปั่นตาฮะไม่แน่ใจใครเคยทำบ้างคือการปั่นตาเนี่ยเอาเส้นผมนะครับคุณผู้ชมแหย่เข้าไปในรูน้ำตาที่มีการระคายเคืองแล้วอันนี้คือดึงออกมาจากรูน้ำตาที่มันอยู่เปลือกตาด้านบน
ใช่
แล้วรูน้ำตาเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเชื่อมกับจมูกด้วยนะสังเกตว่าเวลาเราฟุตฟิตเนี่ยน้ำไหลออกมาจากสองทางคือทางลูกตาด้วยส่วนหนึ่งทางจมูกอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ดิฉันเคยแหย่นะอย่างเงี้ย
อืมเหรอ
หรอ
แต่ว่าแหย่รูล่างไม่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 ใช่
อะไรนะฮะ
แหย่รูน้ำตาข้างล่าง มันจะมีเปลือกตาบนกับเปลือกตาล่าง
เปลือกตาล่าง
แต่ว่าไม่ได้ยัดลึกขนาดเนี้ย
เออ อันนี้ก็มีคนไปถามไงว่าเฮ้ยตอนแหย่ๆเข้าไปยังไง
อืม
โอ้
มันถึงลึกขนาดนี้แต่เธอมาตอบคอมเมนต์หมดเลยนะบอกว่ามันฟินมากมันรู้สึกสบายโล่งไปหมดเลยแต่ถ้าใครคิดจะทำตามโปรดฟังทางนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยเตือนเอาไว้บอกว่าการปั่นตาด้วยการเอาเส้นผมแหย่เข้าไปในท่อน้ำตาแบบนี้เนี่ยมีความเสี่ยงเพราะถ้าเกิดทำแล้วมันไม่สะอาด
กลัว
ใช่
ตาติดเชื้อแล้วถึงขั้นกระจกตาเป็นแผลได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันคันไม่มีสาเหตุหาคุณหมอดีกว่าเออปรึกษาคุณหมอเผื่อว่ายาหยอดเข้าไปแล้วมันจะช่วยได้ดีขึ้น
เออ ซื้อยาล้างตาก็ได้ถ้างั้น
อืม
อืม
เออ
มันอาจจะมีฝุ่นมีผงไม่ระคายเคืองนะครับยาล้างตาปลอดภัยกว่านะ
มันมันไม่บาดผมคือผมผมสั้นไม่เคยเป็นแบบนี้นะ
ไม่บาด
มันไม่บาดตาใช่ไหม
มันจะมีรูพี่ต้น เนี่ย ถ้าแหวกดูอย่างเงี้ย
ท่อน้ำตา
มันจะมีรูบนกับรูล่างสองสองรูเนี้ย
เออ
แล้วเขาก็จะเอาเส้นผมต้องเลือกเป็นผมแข็งๆหนาๆนะ
เพื่อที่แหย่เข้าไปได้
เพราะถ้าเกิดผมผมเส้นเล็กอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ยัดเข้าไปแล้วมันไม่เข้า ถ้าเป็นผมหนาๆก็คือจะค่อยๆใส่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 
อืม
และและตอนฟินก็คือดึง
เข้าไป ค่อยๆลูดแต่ห้ามฟรึด
เออ
ตายนะ
หลุดมันจะรวงเดือบ
ไม่ได้นะต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงมันจะฟินนิด้นึง
โอ
เสียว
หรือบางคนก็แค่แบบไม่ไม่ต้องยัดลึกก็แค่แบบจ่อเข้าไปแล้วก็ปั่น
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
ก็ฟินแล้ว
แค่เนี้ยมันแบบจริง
โอ้ไม่เคยทำอ่ะ
เออเออ ผมไม่เคยทำเหมือนกัน
เออแต่ว่า
<laughs>
คุณหมอออกมาเตือนก็
โอ้เล่าละเอียดเคยทำอ่ะ
ฟังหมอดีกว่า
จริงไม่
ใช่
เออ
แต่ว่าไม่ได้ทำบ่อยคือแบบคือเห็นเมื่อก่อนอ่ะพี่ๆเขาชอบใช้ให้ทำเราก็เลยลองดูอ๋อมาปั่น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 
อืม
เออไม่ได้ไม่ได้
มันก็จริงมันก็จริงแต่
ไม่ได้
เหรอ
ไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้แหละ
<laughs> ไม่นะคะ
เออ
นะฮะ